ทางเงียบคือเก่านะทุกคนเลย นะทักทายสบายดีตอนเทงเทงมอนี่เขาก็ได้เข้ามาป่าอีกคือเก้านะมาป่าก็มีเบ็ดมีมองคือเก้าแล้วก็หาเลาะยิ่งตามดงมามอนี่พอบันดองมานํามีเบ็ดนาแล้วก็มองอพอบันดองมานํงโหน่กินโกยกินโกยก่อนหากันเดีหาก,หากา็มาฮอดดเกระมาโมงเดินทางขี่ตมทางกันยะเนี้ย ข้าวฉีอยู่บนนี่มันกุ้งไม้ใหญ่หลายเป็นหม่มสูงนี่ฮะกับ,บยุญญาต์ประมาณผลตกกับมันกับบุญมีบันไดหนะาผลตกเดี๋ยวนี้ตอนนี้ข้าวเ้าเมยแล้วก็ข้าสกีได้กลางพยางบนอยู่บนเ้าก้อนยันผลตกลงมามืดผลก็คึ้มคึมอยู่ตัวนี้นะเราจี้กลางพยา,างก่อนดึงุย มาแล้วฝุนก็มาแล้ว <c oughs> มาเลยผนเลยร้องมาเลยที่ปิดนะ อ่ะ, <c oughs> อะตอนนี้ก็ห้าพักมือกลางพยางพยางกางแล้วก็พอดีพูดตกเลยกินน,นี่นะนี่โอ้ตกแหง้งเติบแข้งกะเป๊ะ <คน S 1> บันนี้ห้ากเว้าวสิไปหายิงเลาะดงนะบันนี้เ้าก็จิเป็นใจไปหาไร่มองหากินแรงก้อนยันมันบม่มีอย่างกินข้าไปไรปา่าซิวบันนี้กะตอนนี้ห้าก็ได้ไปหาไรมองไยไร่ป่าใช้มองปลาซิวเนี่ยมองกะ มีมองแถวนี้กัป้าไม้ลายเลยทุกคนเลยไม่ชอดไม่ชอดนะแถวนี้กะบสองพังโพยนะี่ไม่ชอดหลายแถวนี้ว่างน้ำกะมันจะลึกเนี่ยนะทุกคนเลยคือแถวทียตีอยู่แถวนะครับไปเจอมันกะพอดีนะไหลมองปลาซีวง่ะน,นะ มางูนี่พอบ้านดองแน่มานำทีมงานเข้ามาไม่นนกะห้าคนสมพุ่งแน่แล้วกาทีมงานไม่เนี่ยมองนี่แหละผู้นึงเข้าดงเลยไปหาคอเกลอะ่ะลืมเกอมางนูนี่นี่ยมะนี่กินได้เลยทุกคนเลยมาเขาโคบ มาเข้าคูบเขาววน่ะกินได้ได้มะนี่นะเอ้าคูบกินได้มะนี่หวานมาเทศนี่มานี่ทสุกเลยเนาะอ๋อรสชาติถึงช่อมันแบบนี้ชิวหวาน สีชมพุมหานมายคลายคือตัวมะแนงนะสีหวานชมคล้ายแต่ว่ากินนชชั่วลามินนกชั่วลายกินนกห้องตัวนอากกกน้ำก็เลิกเลยทุกคนเลยไปเลยมางนน้ำมาก็รงนะสิกลิ่นหอมกคกลิ่นนะอ่ะกล่น เอาว่างนี้ไปเลยเี้ยเห็นอยู่บนปาพงเราขึ้นไปเลยเลาะลูกบ่เอาหยางเลาะเอาหยางเลาะหยก่อนเลยทุกคนเลยมันวังลึกเดนี้มองครับผัดสั้นๆนึงนะเฮาสิไปหาเลาะวังตื้นๆเฮายัง มันจะลายปลามันไปถึอโอ้มาอ,อื่นนี่โอเคเลยรมาออื่นโอเคเลยออโอเคแพ้เนาะมาออื่นนี่นี่นั่นนละเออ้ำโยนี่ลายขามันมาลายเลย,ยพุ่นเลยทุกคนเลย นะเห็นบ่อป้อมเบ็ดข้าวเจ้าขางอยู่พู้เบ็ดป้อมนลยเขาเอาฟองฟองน้ำผู้ใ่เบ็ดพูมาขางอยู่ถึงพูเลยพุและน้ำเลยมาเดินน้ำมาเดินน้ำมี่บ่โท้กีกับล่าปลาคักเล่นได้ป่ามาเดินน้ำ ในหมามานกันมาน่้นอยนะยกินคือมุมดเดอร์ธรรมดา,นะดดาดมมดเลยนะกินไดชีฟุตาดคืนมุดเดอร์ล่ะแต่นี่กูเป็นแกงนะีไงกู น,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 นี่หาวสีตกกมองกันนะทุกคนเลยน้ำกลึกมันจืบ่ลกมันี่นี่บ่อนมีเอ้ยนาจุดหาวสียังมองน้ำกันลึกลกลกปลากันช่องบอ่เห็น มันส si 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 ิถือบ่เฮาสิยังลองเบิ่งนะน้ำก็ไหลแหงแน่จ้ะน้อยเฮาว่าสิไปทางบกยันมันบ่ได้กินหยังบ่แรงนะเฮาก็สิมาบ่มองก่อนเพือสิได้กินแรงมื้อเาเฮาสิไปใหม่นะไปหารัดเสาหายิงนกยิงกระหอก โอเคเข้ามาเลยไหลมาเลยตรงไหลหมองแบบไหลปลาอออสลามนี่มันหะสลามนี่ปลาน้ำก็ลึกก็ทุกคนเลยเฮ้อึกเลยโอ้ยเย็น โอ้ยน้ำกับน้ำเยิบกูมองนะม,นมันนี่หมที่จะโตทึ่แต่ปลาตองอทึ่แต่ปลาตองห้าวเอี่ทื่อปลาตองลาย โอ้ยบมานบะมานเอาอเอาคปบระมาณบวบไปยังไปไล่บงังไม่หาวัางตื่นๆกว่าน,นี้เะน่นอยมันลึกพดนี่นะมองผัดยู่ทึ่งปลาพัดลอดไปทั้งพื้นป้ายไป่ไปงังไม่ไปนี่โอ้ยจะออนไม่สอดเลยทุกคนลำจะปลาบอยู่ได้มือซับซับสารข้อไก่สารปกแตะเ,ตเอ็นออมข้อไก่ เ๋ยวนี้มามาไชอดเลทุกคนเลยมีแต่ลำงามๆลำงามๆกาะกาทั้งหมดปลากระบุหินลายบนไหนนะทุกคนนะโบคือเ้างมาตอนนะตอนนั้นปลาลาย มันสิลงเมื่อเราประจักษ์มันสิเมืดผลละป้ามันอยู่แบบนี้นะ,ะยังมองนี่าตาแคร์ม,มันนี่จิกบุได้เลยนำไหลอยู่อู้หูเอาแค้มเพิ่มทอดแค้มพิ่ม ปลาชิวเราทุกูนเลยนี่นิดมีแบนบแบนบสวยงม,มออกได้กินนี่เนี่ยเหาเลาะขึ้นทึ่งผู้บันนี่เห่าเลาะลงหลุมเพราะว่าทึ่งเนี่ยมันน้ำลึกนะเห่าไล่มองมันก็มันบไรมันน้ำลึกโพดมองเห่าแบบสั้นๆนะแบบน้ำก็ลึกถ้าเลาะลงมาลุ่มเนี่ยน้ำตืน้นแบบนี้นะ okay. เอาปลาสลามมาทนะุกคนไปสลามพุกพุดใส่หมอย,ย,มอยบ่เธอจะโตเมื่อกี้นี้เขาไลไ่มองกับเราได้นะทุกคนมันนี่ห้ามไ,ไปสิไป หากลางเฮวแลวก็หาเลาะยิงนก,งงกนี้ก็เหาอแน่นะแถวี้แฮวเขาก็อยู่คือๆนี่คันบวดบวกกลางเขาก็จิไปกลางนะเขามางูดก่อนนะวก็บวดเขากางเฮวนี่บวาดวีกลางเข้าจีกลางเฮวเลยแบบนี้เข้าดงเสียงนกก็ยังหลายทุกคนเลย nó nốt nghiệp thuộc này Phụt nó cái sao tốt Xì <laughs> cái nành thuộc này นี่เขามาห่อนเหวเาแล้วนะเขาก็สลีได้กลางเหวนะบันนบ่วาดบริมาก,กางน,าน,นะบริวาดนะบมาเห็นเรากางเลยเขาส็ีได้กลางเหวก่อนมันนี่อื่นเพื่อสีได้มายามนะเหวเหาก็บาหลายปันไหนประมาณ๒๕หลางเขาสีกลางก่อน เฮาเขาก็ได้กลางแล้วนะตอนนี้เฮวเขาก็ได้กลางแล้วนะครก็ีได้ไปหายิ่งเลาะมือมือบอนนะมือหาทีมงานเขาพบานดองซื้อเบดแล้วก็ซื้อมองนำนีครับจีเลาะหายิ่งเลาะมือเนาะเสียงนกกระลายู่นะทุกคนเล กลางเหงาแล้วก็ไห้สิหายิงเลาะมือนํานี่นะตอนนี้มันก็ยึดคำ้ำในแหละประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ สชไลยยทุกคนเนะลยเลไลเจาะไมป้ปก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 เนละตอนนี้เราก็ได้เลาะมือบ่อนนะวันนี้นะเอาไปหานิ่งก็ได้ยังหานิ่งแล้วก็กางเหว้นั่นะทุกคนเนะยันนี้บืนเสาลุ้นกันไหม giảm héo à, nhìn nốc, nhìn có họ nằm ngàn, họ tay phai này, bởi hùng là Nô, lẽ này mong bởi บไ่ได้ลุ้นบ่เฮามือน,นี้จ้าชังหมเมื่อนี้ตอนนี้เฮาจะไปหาลัดแรงกับพ่ได้มาไปการไปการกับ่ได้ป่าป่าทึอเบ็ดปลาซิวชองโตมือน,นี้เฮาับปีงปลาซิวแล้วก็มีปองปลาน้ำซื้อมาตบานนะเฮาก็กินตัวนี้ท่ามื่ออื่นสี่ลุ้นกันไหมมื่ออื่นน,น,นี่ปีงปลา ปลาพยายามเบ็ดกะเดี๋ยวปลาซิ่วน้อยชองโตไม่ได้เมน,นูนะเมนูเท่าไห่นะเมนูเฮาบอนีิยำปลากระป๋องกระปีปลาปีาปลาก็ได้ซี่ห้าตนึงนะบ่ดได้ปานไดอืม้ม ผักตเปตม,มปลาซีิ้วทูบ็ก๊กตัวยี้คือฮาราโด้อาหารทะเลไาาเลม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไมาได้ทุกคนกีข้าวย่ปา,ป,าปลากระปองมาน,นี้พักตเปยน้ำผักตเปยผักพังน้ำบางคนเออพักน้ำนตัวนี้นะ หมอนมมหน้ามาอีกนึ่งเขาเ่าหมอนีน่ากจริมีสะพานไหม้มาน้มวันนี้นี่หมาโงนนี่สองคนคนหนึ่งไปกา้านไรมาตอนนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะมือ้อเองก็เขาก็เสีได้ไปหาดินป่าอีหายิ่งหาเลาะยามแฮวนะมืัอนี้ก็เขาขอพักพ่อนก่อนมาแต่บ้านก็มื้อไรทางมันก็แย่แน่เขาก็มาตามทางเขาก็บระเทศไทยให้ทุกคนเบิ่งนะ ขอามาฮอตีกับดูห้วยหันมาพิกามาในคลิปเฮาจบเพลงตอนนี้นนคลิปนาพอกันใหม่ขอบใจผู้ติดตามนะครับชม